ช่วงเนี้ยเธอทำตัวแปลกๆคุยกับใคร
ทำไมเธอ
ใช้แรงเยอะมาแล้วยัง
เอาลงมานั่งลุกขึ้นแล้วลงมานั่ง
มาอีกเนี่ย กูสะดวกแบบนี้
อ่ะ อ่ะสะดวกแบบนี้ก็สะดวกแบบนี้อ่ะ
เออ
หนึ่งสองสามเห็นนะ
ช่วงเนี้ยเธอ
อะไร มันอะไรมึงจะเอาอะไรมึงขำอะไรก่อน ขำอะไร ฮะ
หมอ
เธอขำหน้าฉันในกล้องใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วเธอขำอะไรหรือเธอขำตัวเอง หรือเธอขำปฏิกิริยาของเธอ
เรา ปฏิกิริยาผมไม่เอียงมาก
อย่าเอียงมากสิอย่าทำให้ตัวเองขำสิ
หนึ่งสองสาม ช่วงเนี้ยเธอทำตัวแปลกๆนะ คุยกับใคร
คุยอะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
คุยกับใคร
ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรเลย